สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Honda Civic ทะเบียนจอจานทอทงแปดหนึ่งห้าหกเชียงใหม่นะครับ คันนี้เป็นรถ Honda Civic ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า Honda Civic อี เอ นะครับ รูปร่างจะคล้ายๆ Honda Civic อี เอฟ ซึ่งเป็นตัวถัดไปนะครับ อี เอ จะเป็น Generation ที่ สาม ของ Civic นะครับ ส่วน อี เอฟ จะเป็น Generation ที่ สี่ นะครับ อี เอ จะเป็นตัวแรกที่วางจำหน่ายในเมืองไทยนะครับ คันนี้ทำสีมาใหม่นะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ ไม่ใช่สีเดิมนะครับ สีสันยังพอสวยนะครับ ตีให้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ตำหนิมีไฟเลี้ยวแตกตรงนี้นะครับ เฉพาะเปลือกนอกนะครับ แต่ไฟด้านในยังติดอยู่ ภายในทำใหม่นะครับ คอนโซลเดิม พวงมาลัยเดิม เกียร์ออโต้นะครับ ชุดเบาะทำใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ คันนี้แอร์เย็นอยู่นะครับ ติดแล้วนะครับ ติดง่ายมาก เครื่องเดินเบาเรียบเลยครับ ก็เดินเบามากเลยนะครับ เสียงตึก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 ที่ได้ยินนี่คือเสียงปั๊มติ๊กนะครับ คันนี้เปลี่ยนมาใช้ปั๊มติ๊กแล้วนะครับ เพจต่างๆ ตรงนี้ยังอยู่ครบนะครับ ภาษี สองห้าหกเจ็ด เดือนธันวานะครับ ต่อได้โอนได้นะครับ ซื้อกับเจ้าของนะครับ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ ไฟสีส้มที่ค้างอยู่คือไฟโช้คนะครับ อ้าว นี่ผมเปิดแอร์ไว้ด้วยนะครับเนี่ย สตาร์ทเครื่องลืมปิดแอร์นะครับ เอ่อ เกียร์เป็นออโต้นะครับ เข็มต่างๆขึ้นครบทุกตัวนะครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้ ฉีดน้ำฝนทำงานได้ ระบบไฟติดครบนะครับ รถขับทำความเร็วได้ปกติดีนะครับ ช่วงล่างดี เบรกดีนะครับ ขับชิวๆได้ ขับทางไกลได้นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ Honda Civic คันนี้ เข็มต่างๆตรงนี้ขึ้นครบนะครับ สวัสดีครับ